สวัสดีครับ ผมพิเชษฐหนึ่งหกแปด พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าคุณแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากดซับสไครบ์และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับ ความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออ่านคำเตือนให้กับคุณลุงคุณป้าคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับ คำเตือน สูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณจากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุดมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับ หนึ่งหกแปด พารวย ทางช่องจัดทำข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ อ่า ครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสูตรปักหลักสิบบนนะครับ ให้ท่านที่ชอบคิดชอบคำนวณนะครับ สี่สูตรนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ หรือว่าหาช่องทางผมไม่เจอนะครับ ผมมี สาม ช่องทางนะครับ ช่องทางที่หนึ่งคือ ไอ ดี ไลน์ ผมครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 นะครับ อ่า ไม่มีห้อง วี พี นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับ ให้เลขท่านฟรีๆนะครับ เป็นแนวทางให้ท่านฟรีๆนะครับ ท่านจะได้ทั้ง สาม ตัวตรง สาม ตัวโต๊ดนะครับ และก็ สอง ตัวบน และ สอง ตัวล่าง และเลขวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ฟรีๆนะครับ ใกล้หวยออก ห้า วันนะครับ อ่า และสำหรับท่านใดที่ชอบเลขดับผมนะครับ เลขดับนะครับ อ่า ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกับผมนะครับ งวดละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เลขดับผมนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจนะครับ เลขดับคู่ดับคู่ตายคู่โต๊ดผมนะครับ ดับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มาแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ท่านต้องโอนเงินเป็นเท่านั้นนะครับ รับเฉพาะท่านใดที่โอนเงินเป็นเท่านั้นนะครับ ถ้าท่าน อ่า เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับ แล้วท่านทักมานะครับ ถ้าผมยังไม่อ่าน อย่าเพิ่งโอนนะครับ ให้ผมตอบกลับก่อนนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าผมไม่กลับ เอ่อ ไม่โทร ไม่ตอบกลับ ให้ท่านโทรมาหาผมนะครับ เบอร์นี้ครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม ไอ ดี ของท่านนะครับ หรือว่าท่านใดที่เพิ่มไม่ได้ครับ มีอีกหลายช่องทางนะครับ อ่า ก็มีช่องทาง YouTube นะครับ หรือว่าเข้า Google แล้วพิมพ์หานะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ อ่า นี่ครับ เลขดับเลขตายผมนะครับ สามารถ อ่า ประหยัดเงินของท่านได้ยังไงนะครับ หรือว่า ประหยัดเงินของท่านและตัดเลขได้เหลือน้อยชุดได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายละเอียดให้ท่านฟังอีกทีนะครับ อ่า นี่คือช่องทางที่สองผมนะครับ ช่องทางที่สอง ท่านสามารถเข้า Google นะครับ แล้วพิมพ์หา หรือว่าเสิร์ชหาช่องผมได้นะครับ ถ้าท่านพิมพ์ไม่เป็นให้ลูกหลานของท่านนะครับ พิมพ์ใน Google นะครับ พิมพ์คำว่า หนึ่งหกแปด พารวย อ่า นะครับ ท่านจะเจอสองช่องนะครับ อ่า ช่องนี้เป็นช่องสำรองครับ พิเชษหนึ่งหกแปด พารวยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ มีผู้ ผู้ติดตามนะครับ หกพันเจ็ดร้อยสอง คนนะครับ อ่า นี่ครับ ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ ที่ชอบหลักการและศาสตร์การคิดของผมนะครับ อ่า และนี่ครับ อย่าลืมครับ กดติดตามผมนะครับ กดติดตามนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามจะขึ้นแบบนี้ครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษเป็น Subscribe นะครับ อ่า หรือว่าท่านจะเจอผมช่องไหนก็ตามนะครับ นี่คือช่องหลักผมนะครับ ช่องหลักคือพิเชษหนึ่งหกแปด พารวยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย คนนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ ที่สนใจในศาสตร์และการคิดของผมนะครับ อ่า นี่ครับ อย่าลืมครับ ตรงนี้ครับ ถ้าท่านยังไม่ได้กดติดตามครับ จะมีคำสีแดง คำว่ากดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับ แล้วนี่ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ถ้าท่านใดที่กดติดตามไม่ได้ครับ ท่านยังไม่สมัคร AdSense นะครับ เพราะว่า YouTube นะครับ เขากำหนดอายุนะครับ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะดูคลิปได้นะครับ ตอนนี้คลิปก็คนดูน้อยลงครับ เพราะว่าอายุไม่ถึงก็เปิดดูไม่ได้ครับ ครับ นี่ครับ อย่าลืมครับ ท่านใดที่อยากดูคลิปทั้งหมดครับ ให้คลิกตรงวิดีโอนะครับ และท่านเจอคลิปผมที่ไหนก็ตามนะครับ
สองบวกสองก็เป็น
ท่านจะเจอผมในคลิปไหนก็ตามนะครับ ผมจะสอนแบบนี้นะครับ สูตรเดินดีๆ แม่นๆยำๆแบบนี้ครับ ครับ ท่านฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ และกดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลนะครับ ดีๆให้กับทุกท่านนะครับ แบ่งปันข้อมูลนะครับ ให้กับเพื่อนๆของท่าน คุณป้า คุณน้า คุณอา คุณพี่ คุณน้องท่านนะครับ จะได้ข้อมูลดีๆนะครับ ฟรีๆนะครับ ไม่เสียเงินเสียทองนะครับ นะครับ แล้วอย่าลืมครับ ถ้าท่านเข้ามาวิดีโอผม ไม่ว่าท่านจะเจอผมทาง Facebook ทาง ดีไลน์ หรือว่าช่องทางไหนก็ตามทาง YouTube Google นะครับ เข้ามาแล้วกดติดตามผมแถวนี้ครับ จะมีคำว่ากดติดตามสีแดงนะครับ อ่า นะครับ และอีกช่องทางที่สามนะครับ Facebook ครับ ท่านใดที่มี Facebook สามารถ แอดผมหรือว่าเพิ่มผมไปทาง Facebook ได้นะครับ แบบนี้ครับ พิมพ์เข้าค้นหาผมตรงนี้ครับ คำว่าพิเชษเด็กศิลป์นะครับ อ่า นี่ครับ พิเชษนะครับ ตรงฐอฐานไม่มีกรันนะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ เด็กศิลป์ ศิลปะมีกรันตรงปอปานะครับ อ่า พิมพ์ไม่ถูกนะครับ นี่ครับ และท่านเพิ่มมาแล้วนะครับ ผมจะกดรับแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้ครับ Messenger หรือว่า Message นะครับ ท่านสามารถส่งมาหาผมได้นะครับ อ่า ส่งมานะครับ แล้วผมก็จะส่ง อ่า เลขให้ท่านนะครับ แบบนี้ครับ ข้อแลกเปลี่ยนครับ งวดละหนึ่งร้อยหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ครับ อ่า ท่านต้องการ นะครับ อ่า ต้องการอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ครับ ตอนนี้ผมยังไม่ว่างนะครับ เดี๋ยวส่งให้นะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านที่สนใจนะครับ ตอนนี้ผมเองก็ไล่ส่ง อ่า ไปหมดแล้วนะครับ ตรงที่จดชื่อนะครับ อ่า ท่านใดที่ยังมีจำนวนเงินอยู่ก็คือว่าอยู่ อ่า ท่านส่งมาห้างวดสิบงวดนะครับ จะเหลือกี่งวดนะครับ แบบพันหนึ่งก็เหลือส่งมาแล้วสามงวดเหลือเจ็ดงวดอะไรประมาณนี้ ส่งไปแล้วสองงวดเหลือแปดงวดอะไรประมาณนี้ครับ และชื่อที่หายไปก็คือว่าหมดแล้วครับ บางคนส่งมาแค่สองงวดสามงวดนะครับ อ่า สำหรับคนที่งวดต่องวดผมไม่ได้จดนะครับ ผมไม่ได้จดนะครับ งวดต่องวดนะครับ ก็ส่งให้เลยครับ เสร็จก็ส่งให้เลยครับ ครับ อ่า นี่ครับ แล้ว อ่า เดี๋ยวไปดู นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายคู่ตายคู่ดับนะครับ ไปเข้าเรื่องก่อนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ติดตามผมนะครับ อ่า มาใหม่นะครับ ผมใช้ศาสตร์อะไรในการคิดเลขหลักสิบนะครับ หลักสิบบนนะครับ ผมใช้สูตรดับนะครับ สูตรดับเอามาคัดสูตรเด่นครับ สูตรที่ไม่ติดดับนะครับ ก็คือเลขเด่นนะครับ แต่ผมใช้สูตรนะครับ สิบห้า สูตรเนี่ย แบบนี้ครับ ห้า ชุดครับ ผมมีแบบนี้ ห้า ชุด ชุดที่หนึ่งเนี่ยครับ ผมเอามาแจกให้ท่านครับ อีกสี่ชุดนะครับ ผมจะเอามาทำอะไรครับ ผมจะเอา สิบห้า ชุดเนี่ยเอามาไว้ในตารางเลข แล้วได้ผลลัพธ์อะไรนะครับ แล้วก็อีกสี่ชุดนั่นแหละได้ผลลัพธ์ทำแบบนี้ครับ มาชนกันครับ ชนกันนะครับ แล้วเลขอะไรที่มันดับเยอะสุดนะครับ เราจะตัดทิ้งครับ แค่สองตัวเท่านั้นครับ แล้วก็เอาเป็นเลขรองสองตัวครับ และเลขเด่นหกตัวครับ ถามว่าเอาไปตัดทำไมเยอะแยะขนาดนั้น จะทำให้แข็งที่สุดครับ รากฐานเราแข็งครับ สามตัวเราก็แตกได้ง่ายๆครับ แต่ถ้าสองตัวเราไม่แข็งพอครับ พื้นฐานเราไม่แข็ง เราจะ ล้มตั้งแต่แรกนะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสูตรให้ท่าน สิบห้า สูตรเนี่ยครับ แต่จะแจกแค่งวดเพิ่มละหนึ่งสูตรครับ ตอนนี้เป็นสี่งวดครับ ก็สี่สูตรนะครับ อ่า ลองไปดูครับว่าสูตรที่หนึ่งครับ ผมให้อะไรท่านนะครับ อ่า สูตรนี้ผมแก้ไขนะครับ อ่า แก้ไข อ่า งวดที่แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ อ่า สูตรงวดที่แล้วสูตรที่หนึ่งนะครับ ถ้าใครจดไปนะครับ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ แต่ผมเองอยากจะให้สูตรมันสวยหรูนะครับ เราก็เดินดีนะครับ ก็นี่ครับ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับ ที่ใครได้ไปแล้วก็จดไว้นะครับ บันทึกไว้ครับ สูตรนี้หลักการนี้ก็โอเคนะครับ ผ่านนะครับ ผมก็มั่นใจอยู่ครับ แต่เราอยากได้สูตรใหม่ที่มัน ที่ผมเปลี่ยนแปลงไปก็มีสูตรหนึ่ง สูตรสี่ สูตรหก สูตรสิบสามนะครับ ในวันนี้เพื่อที่จะให้สูตรมันเดินดีนะครับ และเหนียวและแน่นขึ้นนะครับ จะได้ใช้ได้จริงครับ ถามว่าสูตรนี้ใช้ได้จริงได้ไหม ใช้ได้ครับ ผมจะเอาสูตรแม่มาตัดชุดเต็มนะครับ แล้วก็สูตรเนี่ยเรียกว่าสูตรลูกนะครับ หรือว่าสูตรที่หนึ่งนะครับ เอามาตัดเฉพาะชุดฟันนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ ใช้จริงนะครับ มาดูครับว่าสูตรหนึ่งนะครับ ผมใช้หลักการอะไรนะครับ อ่า ก็มีท่านหนึ่งครับบอกให้ช้าๆหน่อยครับ ตอนสอนสูตรนะครับ ผมเองก็ประมาณนะครับ ช้าๆ ผมจะไม่ค่อยคล่องนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยนะครับ อ่า ผมใช้หน่วยของรางวัลที่หนึ่งนะครับ สองครั้งนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้หลักร้อย อ่า ครั้งที่หนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สาม สองครั้งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สามนะครับ และก็เลขคงที่หกนะครับ ต้องบวกทุกครั้งนะครับ ถ้าได้ผลลัพธ์อะไรมา ต้องมาบวกกับเลขคงที่หกทุกครั้งนะครับ อ่า มาดูครับ หนึ่ง สองครั้งก็เป็นสองนะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับ อ่า พักไว้ก่อนนะครับ สาม เก้า สอง สิบแปดครับ เก้า สองครั้งก็สิบแปดนะครับ ได้แปดนะครับ แปดบวกสามเมื่อกี้นี้ครับ เป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดนะครับ เราจะใช้เลขท้ายอย่างเดียวครับ คือเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกศูนย์ครับ ได้หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกกับเลขคงที่หกนะครับ เป็นเจ็ดนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ เจ็ด น่าจะไม่มาให้เห็นในหลักสิบ ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จริงหรือไม่ครับ ต้องมาพิสูจน์กับผมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้แค่สูตรนี้สูตรเดียวครับ ผมไม่ได้ใช้สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ ผมใช้หลายสูตรนะครับ หลายสูตรมากๆครับ เอามาชนกันนะครับ ครับ อ่านี่ครับ สูตรนี้ครับ สูตรที่สองนะครับ ผมใช้หลักการอะไรครับ ตามทันหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ทันต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมใช้หลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สิบครั้งที่สามครับ แล้วก็หน่วยครั้งที่สามนะครับ แล้วก็สิบครั้งที่สี่นะครับ แล้วก็หน่วยครั้งที่สี่สองครั้งนะครับ แล้วก็เลขคงที่เก้านะครับ เลขคงที่ต้องบวกทุกครั้งนะครับ ผมจะบวกให้ท่านดูนะครับ แปดกับเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับ แปดกับเก้าบวกกันแล้วได้สิบเจ็ด เอาเลขท้ายอย่างเดียวคือเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกแปดครับ เป็นสิบห้านะครับ เป็นสิบห้า เราจะใช้เลขท้ายอย่างเดียวคือเลขห้าครับ เลขห้าบวกศูนย์ครับ ได้ห้านะครับ ห้าบวกสี่ครับ ได้เก้านะครับ ได้เก้า พักไว้ก่อนนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า สอง สิบครับ สิบบวกเก้าเมื่อกี้นี้เป็นสิบเก้านะครับ เราจะใช้เลขท้ายอย่างเดียวคือเลขเก้าครับ เก้ามาบวกกับเลขเก้าคงที่นะครับ เป็นสิบแปดนะครับ เราจะใช้เลขท้ายอย่างเดียวคือเลขแปดครับ แปดนะครับ ความน่าจะเป็นครับ แปด น่าจะไม่มาให้เห็น ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในหลักสิบบนหรือไม่ครับ ต้องมาพิสูจน์กับผมครับ สูตรมันก็แข็งนะครับ สามารถตัดขาดได้เลยก็ได้นะครับ แต่ผมต้องเอาไปชนเยอะๆครับ ถึงจะแข็งจริงนะครับ ครับ นี่คือสูตรสามนะครับ สูตรสาม สูตรสามนะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบ ในหลักการผมนะครับ หลักการผมไม่เหมือนใครครับ สูตรดับมาค่าสูตรเด่นนะครับ นี่ครับ ผมใช้หลักการครับ สูตรอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยนะครับ สูตรง่ายๆมันก็มีครับ แต่มันไม่ค่อย work ครับ สูตรยากๆมันจะเดินดีครับ อ่า นี่ครับ ผมใช้หลักแสนนะครับ แล้วก็หลักพันนะครับ ของรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หลักสิบครั้งที่สองนะครับ แล้วก็หลักสิบ เอ่อ โทษทีครับ หลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ พลาดแล้วครับ อ่า แล้วก็สิบครั้งที่สองครับ สองครั้งครับ แล้วก็หลักสิบครั้งที่สามครับ อ่า แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สี่นะครับ แล้วก็สิบครั้งที่สี่นะครับ แล้วก็เลขคงที่นะครับ แปด ต้องเอามาบวกทุกครั้งนะครับ แปด นะครับ อ่า ดูครับ ผมจะบวกได้อะไรนะครับ สองกับหกเป็นแปดนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับ สิบหก พักไว้ก่อนนะครับ เราจะใช้เลขท้ายอย่างเดียวคือเลขหกนะครับ หกพักไว้ก่อนนะครับ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองครับ อ่า ได้สองกับหกมาก็เป็นแปดนะครับ หก เมื่อกี้นี้มาบวกกับสองก็เป็นแปดนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับ สิบหกนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก เราจะใช้เลขไทยอย่างเดียวคือเลขหกนะครับ หกบวกศูนย์ได้หกนะครับ หกบวกสี่ได้สิบนะครับ ได้ศูนย์มานะครับ เลขไทยอย่างเดียวคือเลขศูนย์นะครับ ศูนย์บวกแปดคงที่ครับ ได้แปดนะครับ ความน่าจะเป็นครับ แปด น่าจะไม่มาให้เห็น ในหลักสิบบน งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จริงหรือไม่ครับ ต้องมาพิสูจน์นะครับ สูตรนี้หลักการนี้เดินดีหรือไม่ครับ ต้องมาพิสูจน์กับผมนะครับ เพราะว่าผมเริ่มตั้งแต่ศูนย์นะครับ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ก้าวแรก ให้ท่านดูมานะครับ สามารถย้อนไปดูคลิปได้นะครับ ผมไม่ได้เอาสูตรที่เดินมาแล้ว ห้าสิบ งวด หกสิบ งวดนะครับ อ่า ทีนี้มาดูสูตรที่สี่ครับ สูตรที่สี่นะครับ อ่า ดูครับ สูตรที่สี่ ผมใช้หลักการอะไรครับ นี่ครับ ผมใช้หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สองครั้งครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองนะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สามนะครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้ง เอ้ย โทษทีครับ หลักร้อยครั้งที่สี่นะครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับ แล้วก็เลขคงที่หกนะครับ เอามาบวกกันครับ นี่ครับ หนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับ พักไว้ก่อนนะครับ เก้า สอง สิบแปด แปดกับเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับ เราจะใช้เลขท้ายอย่างเดียวคือเลขเจ็ดนะครับ ช้าๆหน่อยครับ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดนะครับ เราจะใช้เลขท้ายอย่างเดียวคือเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งเอามาบวกกับศูนย์ครับ ก็เป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกกับห้าก็เป็นหกนะครับ หกบวกเลขคงที่หกนะครับ เป็นสิบสองนะครับ ความน่าจะเป็นครับ สอง น่าจะไม่มาหลักสิบบนให้เห็น ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ จริงหรือไม่ครับ ต้องมาพิสูจน์กับผมนะครับ อ่า ทีนี้มาดูครับว่าชุดนี้ครับ ผมทำมาทั้งหมดแล้วนะครับ สิบห้า สูตรนะครับ ได้ผลลัพธ์อะไรครับ อ่า สิบห้า สูตรนะครับ ได้ผลลัพธ์อะไรนี่ครับ ผมเอาสูตร สิบห้า สูตรเมื่อกี้นะครับ เอามาวางไว้เป็นแนวตั้งลงมานะครับ วางไว้เป็นแนวตั้งลงมา นี่ก็เดินมาแล้วครับ หกงวดติดครับ สูตรนี้หลักการนี้นะครับ นะครับ ผมได้ผลลัพธ์ตรงนี้ไปแล้วครับ ผมก็เอาไปชนกับอีกสี่สูตรนะครับ สี่ชุดแบบนี้ครับ สิบห้าชุด สิบห้าชุดแบบนี้ ชนกันนะครับ แล้วเหลืออะไรเดี๋ยวผมพาไปท่าน ให้ท่านดูนะครับ ชุด ฐานแม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ แต่ตัวนี้ครับ มาดูนะครับว่าสูตรนี้หลักการนี้ครับ ได้อะไรครับ ผมจะเริ่มจากศูนย์ไปหาเก้านะครับ ศูนย์ครับ สิบห้าสูตรนะครับ สิบห้าสูตรไม่บอกว่าศูนย์ดับนะครับ ไม่มีสูตรไหนที่บอกว่าศูนย์ดับนะครับ เราก็เอามาเด่นนะครับ มาเป็นเด่นนะครับ แต่ทีนี้หนึ่งครับ สิบห้าสูตรครับ ไม่มีสูตรไหนที่บอกว่าหนึ่งดับนะครับ เราก็เอามาเป็นเลขเด่นนะครับ มาดูสองครับ สองมีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสามสูตรครับ ทิ้งเลยครับ สามสูตรทิ้งเลยครับ ทีนี้มาดูสามครับ สามมีหนึ่ง มีแค่หนึ่งสูตรนะครับ เราจะเอามาเป็นเลขรองนะครับ ทีนี้มาดูสี่ครับ สี่มีหนึ่ง สี่ก็มีแค่สูตรเดียวครับ เอามาเป็นเลขรองครับ มาดูห้าครับ ห้าก็มีแค่สูตรเดียวนะครับ เอามาเป็นเลขรองครับ หกครับ หกมีหนึ่ง มีสอง อ่า ทิ้งเลยครับ แต่ถ้าติดดับถึงสองสูตรนะครับ ผมจะทิ้งเลยนะครับ หลักการนี้นะครับ อ่า มาดูเจ็ดครับ เจ็ดมีหนึ่ง มีสอง ทิ้งเลยครับ แปดครับ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ ทิ้งเลยครับ มาดูเก้าครับ เก้ามีสูตรเดียวครับ อ่า เราจะไม่ทิ้งครับ เอามาเป็นเลขรองครับ นี่ครับ ผมทำชุดนี้นะครับ ทำชุดนี้อีกสี่ชุดครับ รวมทั้งหมดห้าชุดนะครับ แล้วผมก็เอามาชนกันครับ เอาสายแข็งแบบนี้ครับ ชนแล้วชนอีกครับ เอาชนแล้วผลลัพธ์มาได้อะไรครับ อ่า พาท่านไปดูนิดหนึ่งครับ จริงๆแล้วผมทำเยอะนะครับ แต่ผมลบไปบางส่วนนะครับ ลบไปให้เหลือน้อยลงครับ จะได้เข้าใจง่ายครับ นี่ครับ งวดนี้ครับ ชนแล้วนะครับ ห้าเก้า นะครับ ห้าเก้า แย่สุดเลยครับ ห้าเก้า นะครับ ท้ายสุดเนี่ย ท้ายสุดเนี่ย ไม่น่านะครับ ไม่น่ามานะครับ หรือว่าแย่สุดดีกว่าครับ ห้าเก้า เลยครับ ชนแล้วนะครับ เด่นในชุดแม่นะครับ ก็มี แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ นะครับ ทั้งหมดนะครับ เด่นทุกสูตรนะครับ ที่ผมเอาไปชนนะครับ อ่า ตัวจะเล็กนิดหนึ่งครับ ต้องขออภัยคุณลุงคุณป้านะครับ อ่า นะครับ ห้าเก้า เลยครับ อ่า เมื่อแล้วผ่านนะครับ ผมใช้หกตัวก็ผ่านนะครับ หลักร้อยก็ผ่านครับ หลักสิบก็ผ่าน หลักหน่วยก็ผ่าน นี่คือฐานแม่นะครับ ฐานแม่เอาสูตร สิบห้า สูตรมาชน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 นะครับ แล้วแย่สุดคือ ห้าเก้า ผมจะตัดทิ้งนะครับ ห้าเก้า ผมจะตัดทิ้ง หลักร้อยก็ตัด แปดสี่ ออกนะครับ แล้วตัด หนึ่งห้า ถูกนะครับ อ่า เพิ่งเลขรองนี้ก็จะเอาไว้อยู่นะครับ แต่สูตรที่ทำเมื่อกี้นี้เป็นสูตรลูกหรือว่าสูตรที่หนึ่งนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอามาคัดให้ท่านตอน สามตัวตรงครับ ผมใช้หลักการนะครับ ใช้ยังไงเดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับสำหรับคุณลุงป้านะครับ ผมใช้สูตรแม่มาช่วยนิดหนึ่งครับ เมื่อกี้ไม่มีห้าเก้าครับ ตัดทิ้งครับ เหลือแค่สี่ตัวครับ ถ้าเอาสูตรแม่มาช่วยนะครับ เหลือแค่สี่ชุดครับ สี่ตัวเท่านั้นครับ เด่นนะครับ ศูนย์หนึ่ง รอง สามสี่ ครับ ผมฟันหนึ่งนะครับ หลักสิบบนครับ ฟันหนึ่งเลยครับ น่าจะมาหนึ่งแน่ๆครับพวกนี้ หลักสิบบน จริงหรือเปล่าครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ <laughs> ตามสูตรครับ สูตรอื่นยังไม่ได้คิดเลยนะครับ แต่ใส่ปากมันมาครับ ครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ หรือว่าเป็นแนวทางของท่านนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ชอบสามตัวตรงครับ ผมจะใช้สูตรแม่คัดก่อนนะครับ แล้วถึงจะมาใช้สูตรที่หนึ่งคัดชุดฟันอีกทีนะครับ อ่า สูตรที่หนึ่งก็แข็งครับ สูตรที่สองผมก็แข็ง สาม สี่ ห้า แข็งอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ อ่า แข็งมาเจอแข็งครับ ครับ ทีนี้มาดูครับว่า คู่ตายคู่ดับผมประหยัดเงินของท่านได้ยังไงครับ นี่ครับ คู่ดับสามตัวตรงและสามตัวโต๊ดผมนะครับ ผมจะให้สิบเจ็ดชุดสายแข็ง ดับในสามโลกเลยนะครับ ดับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มาแน่ๆนะครับ ถ้าท่านมีชุดเต็ม สี่สิบห้า ชุด เจอสายดับผมไปสักเจ็ดชุด สิบ ชุดนะครับ ตัดทิ้งนี่เลยครับ ประหยัดต้นทุนของท่านได้เลยนะครับ ประหยัดเงินและลดต้นทุนของท่านได้ เจ็ดแปดร้อย เลยนะครับ หรือว่า สี่สิบห้า ชุด ท่านมีถึง สิบเจ็ด ชุดผม ตัดไปได้เลยครับ สิบเจ็ด ชุด สมมติว่าท่านเล่นตัวละ หนึ่งร้อย ครับ สี่สิบห้า ชุด สี่พันห้าร้อย ครับ เจอผมไป สิบเจ็ด ชุด ลดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ ผมของงวดละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ อ่า แล้วก็จุดไคลแม็กซ์ตรงนี้ครับ คู่ตายคู่โต๊ดคู่ดับผมครับ คู่ทางนะครับ สามารถตัดได้ทั้งสามตัวตรงและสามตัวโต๊ดครับ ประหยัดเงินของท่านได้อีกครับ สมมุติว่าสามตัวโต๊ดของท่านมี สี่สิบห้า ชุด เจอเลขคู่ตายผมครับ ถ้าสามตัวของท่านติดผมมีสองตัวอยู่ในนั้นนะครับ ทิ้งได้เลยครับ สีแดงนี่ครับ สามปีกว่าครับ ไม่เคยผิดพลาดครับ สามปีกว่าไม่เคยผิดพลาด แต่งวดที่แล้วครับ สายกลางหรือว่าผมเพิ่งจะเริ่มทำใหม่มาครับ เดินมา สิบเอ็ด งวดครับ มาหลุดครับ ผมเองก็ เอ๊ะ มันหลุดได้ยังไงครับ ผมก็เลยไปย้อนดูคลิป หรือว่าย้อนไปดูข้อมูลนะครับ อ่า ไม่น่าหลุดครับ แต่มันหลุดได้ครับ ผมเองก็เลยเอาที่มันแข็งกว่าเดิมครับ มั่นใจกว่าเดิมครับ งวดนี้มั่นใจแน่ๆครับ มั่นใจแบบ มั่นใจครับ รวมทั้งหมด แปด ชุดนะครับ งวดนี้ครับ แข็งจริงๆ สาม ชุด แล้วก็อีก ห้า ชุดก็สายกลางครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ไม่เข้าใจโทรมาสอบถามได้นะครับ คู่ทางคู่ดับนะครับ สามารถตัดได้ยังไงครับ ตัดได้ทั้งสามตัวโต๊ดสามตัวตรงและสองตัวบนนะครับ เพราะมันไม่มาคู่กันครับ มันไม่มาคู่กัน ถ้ามีเลขสองตัวอยู่ในสามตัวตัดทิ้งได้เลยครับ ถ้ามีสองตัวอยู่แล้วก็ตัดทิ้งได้เลยครับสองตัวบนนะครับ อ่านะครับ แล้วเลขสายดับผมครับ ดับแข็งโป๊กนะครับ แข็งจริงๆครับ ท่านใดที่สนใจและติดตามผมมานะครับ ผมเคยให้ไปสี่สิบชุดนะครับ สี่สิบชุด ผ่านนะครับ แต่ผมกลัวครับ ตั้งแต่ผมเรียก อ่า ข้อแลกเปลี่ยนแต่ท่านงวดละหนึ่งร้อย ก็เก่งนิดหนึ่งครับ ก็เลยให้เฉพาะสายแข็งนะครับ สายแข็งผมนะครับ ถ้าใครมีอยู่ในนี้ครับ ทิ้งไม่ได้เลยครับ แต่ถ้าท่านบอกว่าโอ้ยอาจารย์นี้เขาเก่งนะ เขาแม่นนะ ท่านเบาๆครับ อย่าเพิ่งทิ้งครับ เบาๆ หรือว่าตัดขาดได้เลยครับ ถ้าเป็นผมครับ ไม่รู้ว่าจะเก่งมาจากไหน ดังมาจากไหนครับ ผมตัดทิ้งเลยครับ ตัดขาดเลยครับ แต่สำหรับท่านเชื่อมั่นในตัวข่าวก็เบาๆครับ อย่าเพิ่งทิ้งครับ อ่า ครับ สองตัวล่างเหมือนกันครับ สองตัวล่างยอมรับว่างวดที่แล้วผิดพลาดไปนิดนึงครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ งวด งวดที่ งวดก่อนนู้นครับ ที่ผมให้ไปสี่สิบชุดนะครับ มันพลาดครับ แต่งวดที่แล้วผ่านนะครับ งวดที่แล้วผ่าน อ่า สายแข็งครับ ผมจะให้เฉพาะสายแข็งเท่านั้นนะครับ ผ่านนะครับ สุดคุ้มนะครับ นี่ครับ แค่ร้อยเดียวครับ ท่านได้เลขดับไปตัดครับ จะซื้อลอตเตอรี่ใบละร้อย หุ้ย อ่า มันมีเลขนี้ตัดออกไปครับ ไม่ต้องซื้อครับ ลดต้นทุนครับ หรือว่าไปซื้อเลขที่เจ้ามือครับ อ่า ประหยัดเงินท่านตัวสิบบาทยี่สิบบาทครับ ได้นะครับ ยี่สิบชุดนะครับ อ่า แล้วก็เลขเคลียร์ครับ ท่านใดที่สนใจและถามมานะครับ เลขเคลียร์คืออะไรครับ เลขเคลียร์คืองวดที่แล้วผมให้สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ มันออกห้าหนึ่งครับ ผมบอกว่าเคลียร์ผมเนี่ยต้องมีหลักสิบหลักหน่วยนะครับ อย่างน้อยหนึ่งตัวครับ ห้าตัวผมเนี่ยมันออกสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็คือมันมาห้าครับ อ่า ก็คือว่าถ้าท่านจะเล่นนะครับ ไม่มีห้าตัวนี้นะครับ ไม่มีห้าตัวนี้อยู่ในหลักสิบหลักหน่วยครับ ทิ้งได้เลยครับ หรือว่าอย่าไปซื้อครับ หรือว่าท่านได้เลขเด่นมาเลขหนึ่งครับ มาจับเลขเคลียร์ผมได้เลยนะครับ อ่า แค่นี้เองครับ อ่า และนี่ครับ เคลียร์ล่างเหมือนกันครับ เคลียร์ล่าง เคลียร์ล่างจริงๆแล้วผมไม่กล้าลงนะครับ เพราะว่ามันเคยหลุดบ่อย แต่หลังๆมาครับ มันเข้าตลอดเลยครับ เข้าตลอด อ่า ถ้าห้าตัวนี้ครับ ถ้าท่านมีนะครับ อ่า อุ่นใจไว้ครับ แต่ท่านไม่มีก็เบาๆนะครับ อ่า แต่เคลียร์ล่างก็มั่นใจอยู่นะครับ แต่ก็ อ่า เบาๆนะครับ อย่าเล่นหนักมากนะครับ ข้างล่างนะครับ เพราะพลาดบ่อยครับ อ่า นี่ครับ ของจริงต้องมีโลโก้นี่ครับ พิเชษนะครับ รูปผมนะครับ อ่า วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสิบสาม หรือว่าหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ของงวดใหม่นี้นะครับ สนใจนะครับ งวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ งวดละหนึ่งร้อยบาท นี่ครับ รับสมัครเฉพาะคนที่โอนเป็นเท่านั้นนะครับ โอนเป็นเท่านั้น อ่า ท่านเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ แล้วก็ทักมานะครับ ว่าต้องการเลขดับนะครับ ถ้าผมตอบหรือว่าผมไม่ตอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ท่านโทรมานะครับ อ่า งวดละหนึ่งร้อยนะครับ สี่ศูนย์แปด แปดศูนย์เจ็ด ห้าหกหนึ่งเจ็ด ครับ ส่งสลิปมาครับ ทาง ไอ ดี ไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะจะส่งให้ท่านนะครับ อ่า ท่านจะส่งมาต่องวดหรือว่าให้ไปเลย สิบ งวด โอนไม่ค่อยโอนบ่อยๆ โอนยากครับ ก็ให้มาเลยแล้วแต่ท่านนะครับ ผมจดชื่อไว้นะครับ จดชื่อท่านไว้นะครับ และอย่าลืมครับ ท่านใดที่สนใจผมนะครับ อ่า ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับ เลขเด่นผมให้ตลอดนะครับ ใกล้หวยออกนะครับ ห้าวันผมจะวางชุดให้ท่านนะครับ ฟรีๆนะครับ ไม่เสียเงินเสียทองใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่า ไม่ ท่านถูกไม่ต้องนึกถึงผมก็ได้ด้วยนะครับ อ่า นะครับ แต่สำหรับเลขดับเลขตายนะครับ ผมไม่ได้ให้สำหรับสายฟรีนะครับ ให้สำหรับคนที่ชอบคิดชอบคำนวณนะครับ อ่า แล้วก็ไปตัดเลขได้นะครับ ลดต้นทุนได้นะครับ ครับ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่เชื่อมั่นในตัวผมและก็ อ่า สนับสนุนผมนะครับ เงินก้อนนี้นะครับ ผมเองก็วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ผมจะเอาไปเลี้ยงไอติมเด็กนะครับ แล้วก็กระเพาะปลานะครับ ที่วัดลังหมันนะครับ หรือหลวงปู่แพ้วนะครับ เป็นกฐินนะครับ งานกฐินนะครับ แล้วก็ติดพุ่มพระป่ากฐินนะครับ อ่า แล้วก็ทำบุญให้กับตัวเลขนะครับ แล้วก็จะเงินส่วนหนึ่งก็จะทำหิ้งพระ แล้วก็ทำศาลแต่ละภูมินะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ สร้างบุญสร้างกุศล ผลบุญนี้ขอตอบสนองกับทุกท่านเลยนะครับ อ่า อนุโมทนาบุญสาธุทุกท่านเลยนะครับ สาธุ สวัสดีครับ